สวัสดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ เจอเคสนี้นะคะ น้องเป็นผิวแพ้นะคะ ผิวแพ้บอกเลยว่าผิวแพ้นะคะ อักเสบมากเลยนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งจะทำการกดหัวอุดตันที่เป็นหัวเปิดๆนี้ให้ก่อนนะคะ แล้วก็ส่วนการกดจะได้มากได้น้อย เดี๋ยวขอดูตามผิว แล้วก็สิวที่น้องเป็นอีกทีนึง อันนี้คือเรากดได้ได้หน้าผากมาแล้วนะคะ แต่ทีเนี้ยก็เลยลองขอน้องดูว่าพี่กุ้งขออนุญาตทำคลิปได้ไหมนะคะ น้องอนุญาตนะคะ พี่กุ้งก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นอืม ก็เลยบอกว่างั้นพี่ขอนะคะทำคลิปให้ดูหน่อยนะ น้องก็เลยให้ต้องขอบคุณน้องมากๆนะคะอ่ะเรามาดูกันเนาะเรากดสิวกลุ่มอักเสบอะค่ะ เราต้องระวังจริงๆนะคะ ถ้าไม่ระวังนี่คือยากอืมเวลากดสิวอักเสบอาจจะมีเลือดช้ำหนองออกมาบ้างนะคะเก่งมากเลยลูกนิดนึงนะคะเดี๋ยวเม็ดเม็ดอักเสบนะคะ ขอเลี่ยงก่อนนะคะ เอาหัวเปิดเปิดเป็นตอดำๆให้ก่อนนะ อักเสบขอกดทีหลังนะคะ เพื่อเลี่ยงการเลือดเลือดนิดนึงนะคะที่ดังปึ๊ดปึ๊ดคือหัวสิวออกลูก พวกนี้หัวปิดนะคะ เราจะกดไม่ได้ถ้าเราไม่เปิดหัวนะ เวลาเราทำการเปิดหัวเราจะใช้แค่ปลายเข็มสะกิดนะคะ ไม่ได้จิ้มลึกนะ ไหวอยู่ไหมลูก ได้อยู่นะ พี่กุ้งเชื่อว่าที่น้องทนได้เพราะน้องอยากหาย พี่กุ้งก็มั่นใจว่าจะช่วยน้องให้หายได้นะคะ แต่การหายต้องขึ้นอยู่กับระยะเวลานะคะ ระยะเวลาแล้วก็การกดออกของหัวสิว ใต้ท้องแขนนิดนึงนะคะ อ่ะ พี่วีได้ไหมตรงนี้ลูก เห็นไหม อืม กับระยะเวลานะคะ แล้วก็ครีมที่ใช้ ผิวนี้นะคะ พี่กุ้งแนะนำเลยนะคะ ถ้าใครเป็นอยู่นะลูก สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือมาร์คสาหร่ายนะคะ จะฟื้นฟูผิวทำให้ผิวของลูกค้านะคะ แดงลดลง การอักเสบยุบตัวไวนะคะ แล้วก็เป็นสิวอักเสบน้ำเหลืองไม่ดีนะคะ แนะนำเป็นน้ำโสมแต้มสิว จะช่วยได้เยอะมากๆ แล้วก็ตัวยางลบจะช่วยลดรอยนะคะ ไม่ทำให้ผิวของเราเป็นรอยดำจากสิว หรือว่าเป็นแผลเป็นจากสิว อะโลเวล่าจะเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวให้ผิวยืดหยุ่นนะคะ ไม่แห้งกะลอก แล้วก็ตัวทำความสะอาดผิวไม่ได้เลยก็คือโฟมอะโวคาโดของเรานะคะ อืม อืม เดี๋ยวมาใต้คออีกนิดนึง อย่างนี้เราก็ทำการกดได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่กุ้งจะเอาแค่ใต้คอตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะตามเก็บอักเสบ แต่อักเสบอาจจะไม่ได้ทำคลิปนะคะ ไหวนะลูก เวลาเรากดใต้คอนะคะ การลงน้ำหนักมือจะไม่เท่ากับหน้า การออกหมดจะไม่สุดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจะไม่ทิ้งรอยแน่นอนนะคะ พี่กุ้งขออนุญาตย้ำนิดนึงหลังจากการกดสิวเวลาเรากดค่อนข้างเยอะเนาะหลังจากการกดสิวอาจจะมีอักเสบได้บ้างนะคะหลังจากการกด หนึ่งถึงสาม วัน วิธีการดูแลผิวหลังกด หนึ่งถึงสาม วันใช้ครีมตามที่แนะนำนะคะแล้วผิวลูกค้าจะไม่อักเสบหรือถ้ามีก็คือน้อยมากๆแล้วก็จะไม่ทิ้งรอยจากสิวนะคะ โอเคค่ะ ส่วนคลิปนี้เดี๋ยวพี่พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่จะไปตามเก็บอักเสบของน้องฝั่งนี้อีกนิดนึงแล้วไปตามกันฝั่งนู้นนะคะ หลังจากที่เราทำการเคลียร์สิวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไม่ลืมเลยคือเช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ ตรงเนี้ยเก็บออกให้หมดเช็ดให้หมดนะคะ ด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืช ตัวนี้เช็ดนะคะ ฆ่าเชื้อกระชับรูขุมขนสมานผิวนะคะ เราจะมาร์กลดเชื้อสิวด้วยตัวน้ำโสม ตัวนี้เลยที่พี่กุ้งแนะนำเบื้องต้นนะคะ น้ำโสมจะช่วยพวกน้ำเหลืองไม่ดีการอักเสบของผิวนะคะ มาร์กลดรอยแดงของผิวด้วยอะโลเวล่าก็คือตัวนี้เลยที่พี่กุ้งแนะนำนะคะ ช่วยลดการแดงแห้งลอกของผิว สุดท้ายเลยนะคะ มาร์กล้างสารพิษผิว ล้างสารเคมีฟื้นฟูผิวทำให้ผิวแข็งแรงก็คือตัวอะโลเวล่าเอ้ยตัวมาร์คสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นตัวเด่นมากๆสำหรับพี่กุ้งเลยนะคะ แนะนำทำเฉพาะคนเป็นสิวแล้วและที่สำคัญได้ทุกผิวนะคะ ช่วยล้างสารพิษฟื้นฟูผิวเราทำให้ผิวของเราแข็งแรงนั่นเองนะคะ ฝากติดตามนะคะ ฝากกดไลค์และกดแชร์พี่กุ้งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ